ในฐานะคนที่รับรีวิวสินค้าอยู่เป็นประจำแบบผมเนี่ยฮะผมพูดได้เต็มปากนะฮะว่าปี 2025 เนี่ยเป็นปีที่ชวนปวดหัวมากๆสำหรับคนที่อยากจะหาซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับแน่นอนฮะว่าการประกอบคอมแบบ DIY เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องศึกษาเยอะอยู่แล้วนะฮะเราเนี่ยต้องรู้ว่า CPU ตัวไหนใช้คู่กับเมนบอร์ดซ็อกเก็ตอะไร จับคู่กับแรมแบบไหน และการ์ดจอรุ่นไหนที่เหมาะสมกับการเล่นเกมแบบไหน ความละเอียดจอเท่าไหร่ refresh rate เท่าไหร่ พอเลือกสเปคเสร็จฮะเราก็มาดูต่อนะครับว่า power supply ต้องใช้กี่วัตต์ใส่เคส form factor แบบไหนได้บ้าง เรื่องทั้งหมดนี้ครับมันอาจจะดูฟังแล้วยากแล้วก็เยอะสำหรับคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องคอมมาก่อน แต่สำหรับคนที่อยากประกอบคอมจริงๆเนี่ยอันนี้คือสิ่งพื้นฐานที่เราต้องรู้กันมาในทุกๆ ยุคเลยนะครับพูดง่ายๆฮะมันอาจจะดูยากดูเยอะแต่เราชินกันแล้วนะฮะเพียงแค่ว่าผมรู้สึกว่าทุกวันเนี่ยการเลือกซื้อพวกคอมแบรนด์แบบประกอบเสร็จกับโน้ตบุ๊กเนี่ยแทนที่จะเป็นเรื่องง่ายๆ มันกลับกลายเป็นเรื่องยากกว่าการประกอบคอมเองซะอย่างนั้นเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูตัวหนังสือที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้ดูนะครับเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะคิดว่าคนปกติที่เขาไม่ได้ศึกษาเรื่องคอมมาก่อนเนี่ยเขาจะรู้ไหมครับว่าแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไง แต่ละตัวมีจุดเด่นด้านใดบ้าง เอาตรงๆนะครับ ผมเองเนี่ยรีวิวทั้งคอมบ้านทั้งโน้ตบุ๊กมาเยอะมากๆ ผมยังตอบทันทีไม่ได้เลยครับ ผมต้องไปหาข้อมูลมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ เพราะเรื่องพวกนี้ฮะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับประสบการณ์แล้วนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของชื่อการตลาดชวนงง ที่เปลี่ยนกันแบบว่าแทบจะทุก gen เลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ช่วงปีหลังๆเนี่ยมันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ แล้วประเด็นคือตลาดโน้ตบุ๊กกับคอมแบรนด์เนี่ยฮะมันควรจะเป็นตลาดที่เข้าใจง่ายไม่ใช่เหรอครับทำไมทุกวันนี้มันกลับกลายเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่าตลาด PC DIY ซะอย่างนั้นนะยกตัวอย่างครับ CPU Intel ของปี 2024 และ 2025 เนี่ยจะเห็นว่าเริ่มต้นก็มีการแบ่งเป็น 3 ระดับแล้วนะฮะอ้างอิงตามค่า TDP หรือว่าการปล่อยความร้อนนั่นเองนะครับถ้าตัวเลขยิ่งมากแปลว่าร้อนมากกินไฟมาก และควรจะแรงมากด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่เห็นนี้นะครับ Gaming Notebook ระดับ High End ในปี 2024-2025 ของฝั่ง Intel เนี่ยไม่แตกต่างกันมากครับ แค่เปลี่ยนชื่อจาก Gen 14 มาเป็น Core Ultra เฉยๆ รหัส HX เนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิม ส่วนด้านสถาปัตยกรรมเองนะครับ เบื้องลึกก็มีการเปลี่ยนจาก Raptor Lake มาเป็น Arrow Lake ต่อมาครับ ตลาด Mainstream Gaming แล้วก็สายทำงานที่เน้นความแรงขึ้นมาหน่อยนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเริ่มงงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ จากปี 2024 เนี่ยที่มี Core Ultra รหัส H พื้นฐาน Meteor Lake ตัวเดียวนะครับ พอเป็น 2025 เนี่ยฮะจะเห็นว่ามีการแบ่งกันเพิ่มขึ้นนะครับ มาเป็น Core Ultra H อันนี้เปลี่ยนมาใช้พื้นฐาน Arrow Lake ตัวใหม่สำหรับตลาดบนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งฮะคือ Core H เฉยๆ ไม่ใช่ Core Ultra นะครับ อันเนี้ยจะใช้พื้นฐาน Raptor Lake เหมือน Gen 13 และ Gen 14 แต่ว่าเอามา refresh เป็นรุ่นใหม่นั่นเอง ที่หนักสุดเลยก็คือ segment ประหยัดพลังงานหรือว่าพวกกลุ่ม Notebook Thin and Light แล้วก็ Mini PC นี่แหละฮะ ปีที่แล้วครับ มีอยู่ 2 ระดับฮะ Core Ultra V นะครับ อันนี้ตัว V จะเป็นรุ่นพรีเมียมใช้พื้นฐาน Lunar Lake ที่มันใหม่กว่าเปิดตัวมาทีหลัง เสร็จแล้วตลาดทั่วๆไปครับก็เป็น Core Ultra U นะครับ ไอตัว U เนี่ยใช้พื้นฐาน Meteor Lake ที่มันเก่ากว่า Lunar Lake ทีเนี้ยพอเป็นปี 2025 ฮะ มีการแตก segment เพิ่มเติมไปอีกนะครับ ตัว Core Ultra V เนี่ยยังคงเหมือนเดิมเป็น Lunar Lake เหมือนเดิม แต่ว่าตลาดกลางเนี่ยแตกออกมาเป็นอีก 2 นะครับ ก็คือ Core Ultra
U เนี่ยจะมีการเอา Meteor Lake มา refresh ใหม่กับ Core U เฉยๆ ไม่ Ultra เนี่ยจะมีการเอา Raptor Lake มา refresh ใหม่นั่นเอง เป็นไงครับ งงดีไหมฮะ ขนาดผมเป็นคนเล่าให้ฟังเนี่ย ผมยังงงเลยนะฮะ ประมาณว่าผู้ใช้เนี่ยต้องดูให้ดีเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นชิปที่ขายภายในปีเดียวกันก็เถอะ แต่ภายในเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ยิบย่อยมากเลยฮะ บางรุ่นเนี่ยใช้สถาปัตยกรรมเดียวกับของ 2 ปีที่แล้ว บางรุ่นก็เป็นของปีที่แล้ว หรือบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะใหม่จริงๆนะครับ และประเด็นคือแต่ละ Lake เนี่ย Lunar Lake Raptor Lake Meteor Lake เนี่ย ถ้าไม่ได้ตามข่าวคอมเนี่ยจะรู้ไหมครับว่าไอ้ Lake ไหนมันใหม่กว่า หรือว่าเหมาะกับตลาดแบบไหนนะครับอ่ะเอาเป็นว่าต่อให้ตามข่าวคอมก็เถอะนะ คุณก็ต้องรู้เพิ่มเติมอีกนะครับว่าไอ้ Lake แต่ละอันเนี่ยมันใช้สถาปัตยกรรมอะไร ผลิตบนเทคโนโลยีกี่นาโนเมตร อันไหนเป็น TSMC ผลิต อันไหนเป็น Intel ผลิต เพราะเรื่องพวกนี้ฮะมันก็มีผลกับประสิทธิภาพแล้วก็การกินแบตโดยตรงเหมือนกัน ดู Intel ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดู AMD บ้างนะครับ ในปี 2023 นี้ฮะ AMD เปิดตัว Lineup CPU มาพร้อมคำอธิบายนะครับว่าแต่ละหลักเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ อย่างหลักแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของปีที่เปิดตัว ถ้าเป็นรหัส 7 ก็คือเปิดตัวตั้งแต่ปี 2023 8 คือ 2024 แล้วก็ 9 คือ 2025 คนทั่วไปเข้าใจไหมครับ ส่วนเลขที่2นะฮะก็คือ segment ในตลาดนะครับ มีตั้งแต่เลข1ถึง9เรียงตามประสิทธิภาพนะครับ หลักที่3ฮะก็คือสถาปัตยกรรมนะครับ มี1ถึง5ถ้า 1 แปลว่า Zen 1 ถ้า 5 แปลว่า Zen 5 หลักที่4ฮะคือการแยก segment เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็นรหัส 0 คือรุ่นต่ำกว่า ถ้าเป็น 5 คือรุ่นบนกว่า ส่วนตัวสุดท้ายที่เป็นตัวภาษาอังกฤษไม่ใช่ตัวเลขเนี่ยฮะ อันนี้จะบ่งบอกค่า TDP ก็คือคล้ายๆของฝั่ง Intel เลยฮะ แล้วพอมาปี 2024 ถึง 2025 เนี่ยฮะเขาก็มีการเปิดตัวใหม่ มีการ refresh ออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับ มีรุ่น Ryzen 200 แล้วก็ Ryzen AI 300 กับ Ryzen AI Max แล้วก็ AI Max Plus แล้วก็มีรหัส 9000 HX เข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เอาจริงฮะ หนักมากนะครับ ทั้งฝั่ง Intel และ AMD เลยนะครับ คือฝ่ายการตลาดเนี่ยเขาคิดว่าลูกค้าจะเข้าใจชื่อรุ่นที่โคตรยาวพวกนี้เหรอฮะ หรือว่าเขาตั้งใจจะตั้งให้มันดูงงๆ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเข้าใจแล้วก็หลับหูหลับตาซื้อไปครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของค่ายผลไม้กันบ้างนะครับ หลักๆแล้วครับก็แบ่งเป็น gen เลยนะครับ มี M2 M3 M4 และในนั้นเนี่ยครับก็มีรุ่นย่อยบ้างเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น M4 ธรรมดา M4 Pro แล้วก็ M4 Max ซึ่งเอาตรงๆนะครับ มันก็อาจจะดูงงอยู่บ้าง ถ้าเราไม่ได้ศึกษานะครับ ก็อาจจะไม่รู้ว่าไอ้ Max Pro Ultra เนี่ยแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไง แต่ว่าประเด็นคือหลักๆ แล้วมันมีแค่นี้แหละฮะให้ศึกษา แถม Apple เนี่ยยังมีการเอาชื่อชิปใส่เข้าไปในรุ่น Product ของเขาเลย เพื่อบ่งบอกอายุนะครับ อย่างเช่น MacBook Pro M4 ก็เป็นเหมือนการบ่งบอกนะครับว่าไอ้ M4 เนี่ยมันคือรุ่นล่าสุด ถ้ามีใหม่กว่านี้ก็จะเป็น MacBook Pro M5 แค่นี้เลยนะครับ แบ่ง gen ได้ทั้งเครื่องแล้วก็ชิปไปพร้อมๆกัน ในขณะที่ Intel AMD เนี่ยฮะต้องอ่านแล้วอ่านอีกถึงจะเข้าใจอะฮะคือ Apple เนี่ยฮะเขาทำการตลาดได้ง่ายและดู simple มาก ๆ เลยนะครับ สินค้าเขาเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ ๆ ฮะได้ใจผู้บริโภคไปตั้งแต่การตั้งชื่อและการวาง segment แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องการความเรียบง่ายไม่ได้อยากอ่านสเปคอะไรเยอะแยะเนี่ยยังไง Apple ก็เป็นทางเลือกแรก ๆ อยู่เสมอเลยนะครับ แต่จะพูดแค่ข้อดีอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในเรื่องการอัปเกรดที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคุณอยากจะอัพเนี่ยคุณก็ต้อง CTO มาจากโรงงาน แล้วคุณดูสเปคแต่ละอย่างเนี่ยอัพทีนี่แบบว่าโอ้โห
ราคาน่าเลือดมากๆนะครับ ถึงแม้มันจะเป็น UniFi อัพได้ยากกว่าปกติก็จริง แต่ว่าคือมันก็ไม่ควรจะแพงขนาดนี้ไหมล่ะครับอ่ะเอาเป็นว่า Apple เนี่ยเขาคงไม่ได้สนใจตรงนี้มากมายนะครับ ถ้าใครจำเป็นจริงๆ ค่อยอัพ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าของเขาเนี่ยน่าจะพึงพอใจกับสเปคของ Base Model แล้วฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแบรนด์ที่เราคุ้นๆของฝั่ง Windows กันบ้างดีกว่านะครับ แบรนด์ที่มีตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับ ก็คงหนีไม่พ้น MSI นะฮะ โดยในงาน CES 2025 เดือนที่แล้วเนี่ยฮะเขามีการเปิดตัวซีรีส์มาตามนี้เลยนะครับ Notebook นะ มี Titan Raider Vector Stealth Crosshair Pulse Venture และ Venture Pro นะครับ รุ่นย่อยต่างๆ ก็ตามที่ขึ้นให้ดูบนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่านับแค่ Gaming Notebook ขนาด 18 นิ้วของแบรนด์นี้แบรนด์เดียวเนี่ย มีตัวเลือกมาให้ถึง 6 รุ่นหลักๆ ไม่นับรวมรุ่นย่อยแล้วฮะ ส่วนแบรนด์ที่พยายามให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆหน่อยเนี่ยก็มีนะฮะ Dell นั่นเองนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาได้แค่พยายามเฉยๆนะฮะ เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้าใจง่ายเลยนะครับ ครั้งนี้ Dell เนี่ยมีการเปลี่ยน line up Notebook ตัวเองใหม่หมดเลยนะครับ ยกเลิกตระกูล XPS ยกเลิก Inspiron ยกเลิก Latitude และเปลี่ยนไปเป็น Dell Dell Pro และ Dell Pro Max แทนนะครับ ฟังดูแล้วก็อาจจะดูง่ายๆใช่ไหมชื่อคล้ายๆของค่ายผลไม้ก็น่าจะมีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ในรุ่นใหญ่เนี่ยมันมีรุ่นย่อยอีก 3 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็แปลว่าตรงนี้มีทั้งหมด 9 รุ่นแล้วนะครับ โอเค เห็นแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าถ้าอยากได้แรงสุดดีสุดเราก็อ่านตาม description ของเขาก็ต้องไปซื้อ Dell Pro Max รุ่น Premium ใช่ไหมฮะ ก็เขาเขียนอยู่ไงฮะว่าประสิทธิภาพมันสูงสุดไม่ใช่เหรอคำตอบคือไม่ใช่ฮะ เพราะว่ารุ่น Dell Pro และ Dell Pro Max เนี่ยไม่ต่างอะไรกับตัว Latitude แล้วก็ Precision เลยนะครับ แบบนี้ก็แปลว่าถ้าตลาด consumer ทั่วไปเนี่ยอยากได้รุ่นที่ดีที่สุดก็ต้องไปซื้อ Dell ธรรมดา รุ่น Premium เสร็จแล้วก็ต้องไปดูรายละเอียดพวก CPU Memory อื่นๆ ในช่องสเปคต่ออยู่ดีนั่นแหละฮะ และคือเดี๋ยวนี้แบรนด์โน้ตบุ๊กฝั่ง Windows เนี่ยเขาตั้งชื่อยาวๆกันหมดเลยนะครับ ชื่อรุ่นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่ารหัสต่อท้ายเนี่ยมันยาวมากๆ และสาเหตุนี่แหละครับ ที่ทำให้คนที่ชอบ PC DIY อย่างผมเนี่ยต้องหันมาแนะนำให้เพื่อนไปซื้อ MacBook กันแทน เพราะว่าหน่วยความจำในหัวผมเนี่ยในสมองผมเนี่ยมันไม่สามารถเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ แม้กระทั่งคุณเอาไอ้รหัสโน้ตบุ๊กรุ่นย่อยเนี่ยไปพิมพ์ถาม AI Chatbot เนี่ยผมว่ามันยังตอบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละโซนประเทศเนี่ยมันก็มีรุ่นย่อยแล้วก็รหัสที่แตกต่างกันไปอีกครับ อ้ออันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึง buzzword ในช่วงนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าเดี๋ยวนี้หลาย ๆ แบรนด์นะเขาเอาคำว่า AI มาโปรโมทกันในชื่อรุ่นเต็มไปหมดเลยว่าคอมของเราเนี่ยคือคอมยุคใหม่ คอมยุค AI อะไรต่างๆนานานะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าไอ้พวกนี้มันคือการตลาดล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ จริงอยู่ฮะที่ทุกวันนี้เราใช้ AI กันเยอะมากๆ แต่ประเด็นคือ AI ที่เราใช้กันเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับที่พวกแบรนด์เหล่านี้โฆษณากันนะครับ ChatGPT Chatbot หรือ Service Gen รูปทั้งหลายเนี่ยฮะเขาใช้พลังการประมวลผลแบบมหาศาลจากทาง Server Farm นะครับหรือไม่ถ้าคุณอยากจะ run local จริงๆเนี่ยคุณก็ต้องใช้การ์ดประมวลผลที่พลัง AI สูงจริงๆนะครับและคือแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาพยายามโปรโมทอะไรบ้างครับเขาโปรโมทการปรับโปรไฟล์พัดลมคุมอุณหภูมิด้วย AI การ transcript คำพูดออกมาจากเสียง และแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็มีซอฟต์แวร์ของตัวเองไป เพื่อนๆ ฟังที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้แล้วก็อาจจะคิดว่า เอ้า มันก็ดูมีประโยชน์ไม่ใช่เหรอ เขาให้ฟีเจอร์พวกนี้มาก็ดีแล้ว ไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้จะบ่นเอาอะไร
ตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ให้มายังจะดีสักกว่านะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมรีวิวซอฟต์แวร์ AI ของค่าย Notebook แต่ละค่ายมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกฟีเจอร์การ transcript หรือว่าฟีเจอร์ basic basic เช่นการแปลสด ลบพื้นหลังรูปภาพ หรือว่าสรุปการประชุมอะไรต่างๆเนี่ยฮะผมพูดได้เลยนะครับว่าไม่มีค่ายไหนสักค่ายนะครับที่ตั้งใจทำแอปออกมาเพื่อใช้งานได้จริงครับทุกค่ายเนี่ยทำออกมาเพื่อให้นักรีวิวเนี่ยโชว์ให้ผู้ใช้ดูเฉยๆเท่านั้นเองนะครับพอเราพยายามไปใช้จริงเนี่ยก็เจอปัญหาค้างบ้างมั่วบ้างไม่ support ภาษานู่นนี่บ้างนะครับสุดท้ายแล้วฮะกลายเป็นว่าเหลือแค่ bloatware ที่รกเครื่องไว้เฉยๆนะครับทิ้งไว้เป็นความหวังผู้ใช้คิดว่าสักวันเนี่ยมันอาจจะอัปเดตให้ดีพอใช้งานจริงได้ แต่สุดท้ายแล้วก็เงียบจนกระทั่งผู้ใช้เนี่ยลืมมันไปในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมขอร้องเลยนะครับแบรนด์ทั้งหลายเนี่ยฮะเลิกพยายามโฆษณาฟีเจอร์ AI ที่มันใช้งานไม่ได้จริงสักทีเถอะฮะอย่าคิดว่าเอาคำว่า AI มาใช้แล้วเนี่ยคนจะซื้อกันนะครับคนเขาไม่ได้สนใจ AI นะครับเขาสนใจปัจจัยอื่นๆของตัวเครื่องนะครับคุณเอางบไปทำ market research ไปศึกษาจริง ๆ ดีกว่าไหมฮะว่าผู้ใช้เนี่ยเขาต้องการอะไร ไปทำฝาพับให้มันทนทานทำ trackpad ให้มันใช้งานได้ดีทำลำโพงให้เสียงมันเพราะๆจะดีกว่าหรือเปล่าฮะอ้ออีกอย่างหนึ่งนะฮะพวก bloatware อื่นๆเนี่ยเลิกติดเครื่องมาด้วยจะดีมากนะครับ พวก antivirus ซอฟต์แวร์ลูกเล่นนู่นเนี่ยไม่ต้องใส่มาครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวลงเองนะครับ เพราะว่าของที่ค่ายให้มาเนี่ยไม่มีอันไหนที่ดีสักอัน หนักเครื่องเปล่าอีกฮะ ซึ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้หลักๆ คือของฝั่ง Notebook เท่านั้นเลยนะครับ ฝั่งคอม DIY ก็ไม่แพ้กันนะครับ สมัยก่อนนะฮะจะซื้อการ์ดจอเนี่ยดูอะไรบ้างครับ แค่พลังดิบ VRAM แล้วก็ค่า setting ในเกมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนี้มากกว่านั้นอีกเยอะนะครับ พลังดิบ upscaling frame gen ดูตรงนั้นจบแล้ว ต้องมาดูต่อนะครับ ว่าแต่ละเกมเนี่ยรองรับฟีเจอร์อะไรบ้าง รองรับ frame gen เฉยๆ หรือรองรับ multi frame gen ด้วย ใช้อันไหนดีสุดเปิด DLSS FSR XeSS อันไหนวุ้นน้อยสุดหน่วงน้อยสุดปรับกี่ XD และคือแต่ละเกมไม่เหมือนกันอีกนะครับ บางเกมใช้ frame gen ดี บางเกมไม่ควรใช้ บางเกมเปิด upscaling ดีกว่า TAA ธรรมดา บางเกม upscaling ไม่ได้เรื่อง บางเกมมี response เยอะถ้าใช้เทคโนโลยีนี้ บางเกมใช้แล้วมีปัญหา สมัยก่อนฮะเราดูแค่ frame rate กับ resolution เดี๋ยวนี้ต้องเพิ่ม native หรือ upscaling ต้องดู latency response time เพิ่มเติม โอ้โห ยิ่ง advanced ขึ้นไปทุกวันนะครับ จะ test เกมหนึ่งเนี่ย ต้องลองให้ครบทุกแบบ โดยรวมแล้วคลิปนี้มันคือการบ่นของผมล้วนๆเลยนะครับ แต่ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นความในใจผมจริงๆนะ นับวันเนี่ยผมจะยิ่งรีวิว Product ได้ยากขึ้นทุกทีนะครับ ต้องมานั่งท่องชื่อรุ่น ต้องมาพยายามอธิบายรุ่นย่อย ต้องมาลองฟีเจอร์ที่ไม่มีใครใช้ และสุดท้ายถ้ามีคนมาถามว่าควรจะซื้อรุ่นไหน ผมก็ตอบไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะผมเองเนี่ยยังจำรายละเอียดต่างๆ ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ และสำหรับเพื่อนๆล่ะฮะคิดยังไงกันบ้างครับ คิดว่าการตลาดของค่ายคอมทั้งหลายเนี่ยมันจะหลุดโลกขึ้นไปทุกทีหรือเปล่าฮะหรือว่าคิดว่ายิ่งสเปคเยอะยิ่งยิบย่อยยิ่งเข้าใจยากแบบนี้แหละ ดีแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ฮะ